หนึ่งอืม
เราจะมาแนะนำวิธีการสตาร์ทเครื่องพ่นยาแบบพกพานะคะ F768 นะคะ เป็นรุ่น 2 จังหวะของ วีโกเทค นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ลูกค้าเติมน้ำมันนะคะ ผสมออโต้ลูปนะคะ ในชุดจะมีกระบอกผสมน้ำมันให้นะคะ เป็น 500 ซีซี แล้วก็เติมให้ได้อัตรา 25 ต่อ 1 นะคะ เป็นน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์ 9195 นะคะ ผสมออโต้ลูป 2T นะคะ เติมเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำการสตาร์ทนะคะ โช้คขึ้นนะคะ แล้วก็ปั๊มน้ำมันให้เข้าคาบูนะคะ กดสัก 3-4 ครั้งนะคะ เมื่อเต็มคาบูแล้วนะคะ ทำการดึงสตาร์ทนะคะ พอติดแล้วนะคะ ให้ ดันโช้คลงนะคะ แล้วทำการสตาร์ทใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เร่งเครื่องใช้งานได้เลยนะคะ เมื่อใช้งานเสร็จแล้วหยุดการทำงานนะคะ ลูกค้ากด ดับเครื่องที่สวิตช์สีแดงนะคะ เรียบร้อยค่ะ